เอามา
เย่ หันเย่ใช้ใช้แน่ต่อนั่น
เขาบอก
แน่ต่อนั่น
บักตะวันมันแก่งไปใส่
ใช้ลูกแน่ต่อนะมาแน่ต่อนะเร็วเร็วเร็ว
ผู้น้ำบักเทพ มาต่อเพื่อนจ้ะ
โอ้โหร้านน้อยสบายดีป้าลุงก่อนเร็ว สบายดีป้าลุงก่อนเลยไว้ เร็ว
ยกมือขึ้น
สบายดีป้าลุง
สบายดี
ลุงสบายดีป้าลุงให้ป้าก่อน
ป้าลุงเออผู้ผู้
สบายดีป้าลุงนี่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 มาแรงแม่หมอยกินนั่น ข้าวโอ้จูดีๆปิดหนาใส่พร้อม สบายดีป้าลุง
สบายดีครับสุภาพน้องสบายดีไหม
สบายดีป้าลุงไว้ไว้หันหัน
สบายดีป้าลุง
สบายดีลูกเอามือขึ้น
เอามือขึ้นเอามือขึ้น เอามือขึ้นคือขาวอันเอิกลากให้ลูก
ออกมาแม่สบายดี
สบายดีป้าลุงไว้ไว้บอกอ้ายพลีทางหลังนี่ เออวนกับกระเป๋าป่า
เฮ้ยดูเช้าเลยเด้คนหู
เช้าและคนหูได้เทพไทยได้
จะได้ไทยหู
บ่วนแม่ได้ คือสีมัวว่ะ ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ สบายดีพี่น้องคือสีมัวๆเนาะบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนพี่น้อง สบายดีพี่น้องเร็วลูกเร็วทุกคนวันนี้มีอะไรกินบ้าง พี่น้องอยู่ไกลเติบเด้อพี่น้องกล้องนะถ้าละเขาใกล้เพราะว่ามื้อนี้มีของกินดีมื้อนี้นะมีปลาเพี้ยพี่น้องกินข้าวกับ ซอยปลาเพี้ยมื้อนี้อาหารโปรด ยายว่าอุ้ยกูสิเมียงคักๆยายว่า ลูกเคยเพิ่นได้โตนึงมาเด้อพี่น้องมาเด้อปลาลุงบ่สุโขสุคนมาเด้อกินน้ำกันมาเด้อ นี่เด้ผู้เพิ่นมานเมื่อเช้านี่เพิ่นได้โตนึง
รอบมัน
ก็บ่ได้คำได้ขายดอกพี่น้องไว้กินพ่อแม่พี่น้องก็หลาย เพื่อแบ่งพี่น้องทั้งหญ้าแน่
พี่น้อง
สบายดีแล้วบอลูกละแม่ น้องฟ้าใส คนโก้ ซุปเปอร์ใหญ่เยอะ แล้วก็น้องเคย น้องสาวกับน้องเคยก็ยังคือเก่า กำลังกินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อค้ากล่องกับบ่มี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
ไปเป็นตาของมาอยู่จนขับจะมืด
ใครจะเป็นตากล้อง นางจิ้วบรรณามาเด้ออีหลามาค่ำมามืดเมื่อนี้
เอาอยู่เบิดมือ
อืมเลยบ่ได้กินน้ำเมื่อได้ก็เฮ็ดค่ำเฮ็ดมืดพี่น้องเอ้ยได้ปลาตัวหนึ่ง กินได้เฮ็ดแล้วก็สิประมาณนี้แหละได้ซ้ำนี่แหละ แล้วก็แบ่งเมื่อให้ทั้งปูแน่ ก็เท่านั้นแหละปลาตัวหนึ่งก็ได้ก็เลยบ่ฮอดพี่ฮอดน้องทั้งได้ดอกมีแต่ฮอดแต่หญ้า ทั้งหญ้า เซาจิ้วกับบ่ฮอดซ้ำ พอดีเบิดนี่ผัดมันผัดหลายคนกินก็พอดีเบิดมีแต่พวกขี้โพเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าอยู่หัวใหญ่เท่อลีแก่เสือใส่พี่น้องยันได้กินได้บ่หลาย <laughs> ยันกินได้บ่หลาย
มาเด้อ มือกล้องมาเด้อมือปลา
กิน ตากล้องบ่กินดอก รอบหาลัง แล้วก็มื้อก่อนถ้าเราได้ปลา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 เคิงเนาะ เออแต่ตอนเรากินเราได้ปลาเคิงตัวหนึงแล้วก็โดนเติบแล้วก็มาได้ปลาเพียอีกตัวหนึงบัดนี้ ก็พอได้นี่ละพอได้กุ้มให้พ่อให้แม่กินนี่ละบ่ได้ขายดอกพี่น้องเลย พอได้กินน้ำครอบน้ำครัว แล้วก็ แล้วก็ร้านน้อยร้านน้อยก็คือโอ้ยมื้อนี้สำบายมื้อนี้ทำแม่ใหญ่สิกิน รับรับพี่น้องรับ ตะวันน้อย ตะวันน้อยซอยจูรับ แล้วก็ เทพไทย เทพไทย เทพเทพไทยก็รับพี่น้องเอ้ยกำลังแอบกำลังแอบว่าแม่ชวนแม่เมื่อเฮือน แม่ว่ากินข้าวแล้วจังเมื่อเพราะว่าพากันรับทั้งอ้ายทั้งน้อง รับพยังมื่นตาอยู่หมอนั่นนะ โอ้ยจะเป็นซา อะไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย จะหน่อยสิเบิดปลาข่อย ไปก่อน อาทิโท
สุดยอดกู
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
โอ้ยเปลี่ยนตะกล้องบาดนี่เปลี่ยนกันกินพี่น้อง ซาหานาทีเหลือแต่ลายสวย
หมดนะจ๊ะ กินอะไรก่อน
ของกินมันแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลากำหรือว่าปลาเพี้ย
แต่วันนี้คือใครมันจะมากินเฮือ
ไทยแท้เขาเอิ้นปลาหยังวะ
ปลาก
กำเป็น
บ่แม่นนะ ไทยบ้านเฮาจะเอิ้นปลากำ บ้านเรามาพูด
ปลาอีแหล่ปลาเพี้ย
ไทยอีหลีจะเอิ้นปลาหยัง
ำไปอีเละไปอีเหี้ย
ปลาอีแหล่ปลาเพี้ย
เอฟ ซี ผู้ใดรู้จักปลาเพี้ยบ้านเฮาน่ะ เพิ่นเอิ้นไปหยัง
คอยเห็นพี่น้องทางอันพี่น้อง
ไทยอีหลีนะพี่น้อง
แถวแถวอีสานเฮานี่เพิ่นเอิ้นปลากำ
เออไทยอีสานบ้านเฮาก็เดียวกันนั่นแหละ
เอิ้นปลากำ
อืมแต่บ่ฮู้ว่าไทยกรุงเทพนะเพิ่นว่าปลาอะไร
อีน่ะคือปุ๊บ อีน่ะบ่ผ่าน
ไทยกรุงเทพนะ
ไม่ได้หากิน
เอาออกมาเลยนะงามนะ คือเอาไว้ตรงนี้นะเขาไม่สามสิบ
สามสิบสมอง
อืม
เลยจะเป็นคนช่วย
สกัดสิลายกระโดดเลยคือบอกว่าเออแม่แหละ
เขาเย็น
ป้านาโบ
ของสิ
ป้านาโบให้เฮาวันนั้น
เอาไป
บอยให้เฮาวันนั้นเนี่ย
เอาไป
หมา
มายังจะมีกันยังพ่อแห้งได้สิมา บ่ได้ให้มาได้
เอา ไปสิได้เมดแหละพี่น้องบ้านนี้คือเหลือแต่กระโตกกับถ้วยเป่า อันนี้เอาไปให้มา <laughs> โพดโพเบิดเลยผู้ย้ายก็ไปจิ้มแขวอยู่ทั้งผู้ <laughs> แซ่บแพงพี่น้องเหลือแต่ถ้วยเป่า
เห็นแต่กระดูกเก็กซากอยู่
ป้ายาย กินแซ่บอะไร
กินแหน่กินแสกินนัว
กินแซ่บกินนัวเหลือแต่ของอันปันพูดไว้ให้หย่า อาดไผ่คือบ่ตำจักเถื่อหมาหงจนเหี่ยวแห้งอึดแห้งยาก แน่พี่น้องเอ้ย ลืมถ่ายมาแต่กินแซ่บโพดจนเบิด เอาเมียนลูกเมียนเมียนน้ำให้แม่กินดู ญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอ้ยตู้เย็นก็ได้มีพี่จังที่แม่นพี่จังเนี่ยเต็มตู้ ทำไมมันน้ำเย็นมีไหม ทำไมมันไม่มีน้ำเย็นพี่น้องขา หิวน้ำ อ่านางเสือ โพดเจ้า ป้าเบิ่งร้านหน่อยก็ยังนอนบ่ทันได้ตื่นไอเทพไทยก็สิ อันนั้นเมื่อแล้วบัดนี้ โพอันนี้ก็เตรียมของเลยสิเมื่อแล้วโพ
รถกับบ่มีไฟพี่น้องเอ
โหลดก็บ่มีตายังบ่ใส่ตามันอยู่
้ยโซนพี่น้องเอ้ยโซนเฮียน
สงสัยอัน
สวิกมันตาย
อันนั้นมันนะสวิกมันน่ะนะพี่น้องเอ้ยหากยังบ่ใส่สวิก
นี่แหละ โคมเราต้องใส่หัว
เออจะหน่อยก็เป็นคือบางหันนะบ่มีตาแหละจนเบรกแตกบางหันนะ
เดี๋ยวบ่มีตามกับปักแบะ
สิโคมมัน สิโคมแบะบางหันนะยังบ่ละอับอยู่ยังมันขาดก็ยังบ่ใส่ตัวนี้แหละไล่เนี่ย
เออเอาไว้นี่แหละ
ตัวมันหางกุดเนาะแม่มันกัดประการเนาะ มา
โอ้มันคือแนมหนาจังค่ะ
อิ่มเลยพี่น้อง เตรียมเมื่อบ้านเนี่ยคนหลายบ้าน มาเออคนหลายเฮือน มาหลายเจ้าอีเขาหลายเฮือนพวกนี้ไป
บ้า
แม่นบ่บ่
ด่าทางออกเอาน้ำนี่เอามือ
บ่แม่นเนาะ เอาเมื่อยังนะมันหนัก
บ่มีน้ำกิน
ยังอยู่
นั่งอยู่บ่
คืนนี้ก็เมื่อสิกินพอเท่าไรไปฮ้อน ก็ลูกเทศไทยก็รับพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะที่พื้นอะไรเนี่ย
มาขอหิวเอา
ห่อเมื่อไหร่
ฝากยายนี่
นี่ห่อเมื่อไหร่ทั้งปู่กับย่า
อืมกินมื้ออื่นผู้ใดอันนี้ ค่ำแล้วเพิ่นกินแล้วปานนี้นอนแล้วปานนี้
ท่านละเพื่อมาแต่บ้านเบาเตี้ยจนค่ำจนมืดป้าลุงเอ้ย ไปอุ้มมาเทศไทยก่อนเด้อบัดนี้นะ
บ้านลุงบอย
ฮะ
บ้าน
เกิดเอ๊ะ
อืม
อุ้มเขา
เกิบคนน้อยนี่คนเฒ่านี่ พี่อยู่พี่แหละน้ำกันก็เกิบแม่พี่
เกิดไม่ได้ไหมครับ
พี่พี่พี่แม่มาเอาไปบอกกับป้าพี่
เอาก็เสือลูกเสือ
ไปเมื่อลูกเมื่อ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 
เสือเสือมือกันเขามือกันเขา โอ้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 อีพ่อเออลูก ลองลองลอง โอ้ย
โอ้ก็อุ้มลูกดีๆกูเฮ้ย
อืม
ไปโอเคพี่น้องเมื่อไปบาทนี่
อือหือหอมดีโอเคได้พี่น้องเนื้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อฮะ
ประเทศไทยเมื่อ
บอบอบอนอนแล้วบ่เธอบ่เคยกินบ๊ายบายพี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อเทพไทยก็ไปกินข้าวแรงนอนเลย
บายพี่น้อง เมื่อพี่น้อง